สามสิบห้าผ่าน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมานี่ก่อนนะ ผ่านนะคะสามสิบสี่ ตอนนี้ความร้อนพอ
เด็กมันมันมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือ กันไวรัสอย่างเดียว แบบที่สองจะมีกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย แต่เหตุผลที่เราไม่ทำ สองจุดห้า ไม่ไม่ทำ ไส้ สองจุดห้า ใส่คือไส้มันขาดตลาด
อืม
ไม่มีขาย นั้นด้วย
รวมทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
ผลิตออกมาล็อตแรกนี่พันชิ้น และที่กำลังจะเรียนนี่ เป้าหมายคือเรามีผู้เรียนอยู่ที่ วันละหกสิบคน เป็นหลักสูตรหกชั่วโมง ห้าวันเป้าหมายผู้เรียนอยู่ที่สามร้อยคน สามร้อยคนนี้จะได้หน้ากากอนามัยนี่ กลับไปคนละสองชิ้น แจกกลับไปคนละสองชิ้น
อืม
สลับตลาดนะครับ แล้วก็มีมีราคาค่อนข้างจะสูง วัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งเป็นการลดภาระใช้จ่ายภายในครอบครัว สองก็คือถ้าเกิด ท่านรวมกลุ่มกันได้ แล้วก็
มีมาใหม่สองคน
สามารถผลิตมันก็จำหน่ายได้เชื้อไวรัส
มันใครเข้าไปยืนใกล้เมื่อกี้กันน้อง
นะครับ โคโรนาและผลิตจำหน่ายเอ่อทำและผลิตแจกจ่ายให้กับในครอบครัวแล้วก็ในชุมชนได้นะครับ ก็ สำคัญคือทุกวันนี้ ไวรัสชิ้นที่สองคือมีแบบสอดไส้ก็จะได้รับหน้ากากกลับไปบ้านคนละสองชิ้นนะครับคนละสองชิ้น ก็ขอขอบคุณใช้ประโยชน์จากการเรียนแล้วก็ได้รับหน้ากากอนามัยและสามารถไปต่อยอดทำเป็น อาชีพหรือเป็นรายได้เสริมได้ขอบคุณครับผมครับ
อยู่ห้องครูสุรพงษ์